สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารอะไรที่น่าสนใจเราจะมา Just Talk กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารวงการของเล่นเกี่ยวกับ Saint Seiya นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาได้มีการเปิดตัวค่ายใหม่ลายใหม่เนี่ยนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียว นี่ครับ เราจะเห็นว่าเป็น Saint Seiya เป็นพวกโกลคอร์สนะแล้วก็มีพวกบอนเซนแล้วก็มีคาชิออสด้วยนะ แต่ว่าที่เห็นเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ หลักๆเลยอ่ะมันจะเป็นเซตของ figure ที่เป็นพลาสติกโมเดลงานประกอบนะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งน่ะมันจะเป็นกล่องสุ่มทั้งหมด เก้า แบบนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับมันจะอยู่ในลายของค่าย Blokees อ่ะเรามาพูดถึงของเวอร์ชันแรกครับ ที่จะเป็นงานพลาสติกโมเดลเป็นงานแผงประกอบนะครับ อ่ะตัวนี้ก็คือ Blokees Saint Seiya Champion Class Beyond Edition โดยจะมี สาม character นะครับ มี Aries Mu Leo Aeolia Scorpio Milo ซึ่งจะมาในรูปแบบพลาสติก kit ตัดประกอบเอง ก็จะมี สาม character นะครับ แล้วก็จะเป็นสีของ โอ ซี อี ด้วยนะครับ ก็คือ Original Color Edition สามารถเอามารวมกันทำท่า Athena Exclamation ได้ด้วยอ๋อเจ๋งปะล่ะ ด้วยความที่มันเป็นค่ายจีนนะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะย่อมเยาวเป็นงานประกอบอีกต่างหาก มันก็จะอยู่หลักประมาณที่ หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย แปดร้อย จะอยู่ rate ราวๆนี้นะครับ ต่อหนึ่งตัวนะ อ๋อ ผมเห็นว่ามันจะมีผ้าคลุมแถมเลยนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะมีเงื่อนไขเฉพาะคนที่ pre-order ในล็อตแรกๆอะไรประมาณนี้ถึงจะได้ผ้าคลุมนี้ไปนะครับ เท่าที่เห็นงานจริงนะครับ งาน final เนี่ยที่ชาวจีนเขารีวิวมาโอ้หลายท่านเลยนะครับ ก็วัสดุผมว่ามันโอเคมากนะครับ จะเป็นชิ้นส่วนวัสดุพลาสติกที่ลงสีแบบทองแบบเงาเงาแต่ไม่ได้ไม่ได้เงาวิ้งแบบโครมนะครับ การลงสีหน้าตาอะไรเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างจะใช้ได้ ถึงแม้ว่าสัดส่วนมันจะดูแบบแปลกๆไปซะหน่อย พวกเราจะคุ้นๆกับทางฝั่งลุงบันซะมากกว่าใช่ไหมอาจจะถือว่าผมว่ามันโอเคครับ มีทั้งจุดขยับอะไรต่างๆ ขยับได้น่าสนใจเลยทีเดียว แล้วก็จะมีพวก effect part นิดๆหน่อยๆครับ อย่างเช่น Scorpio Milo นะครับ มันก็จะมีแบบไอ้ท่านิ้วเนี่ย ท่านิ้วเล็บแดงเนี่ย ตริง มาอยู่ตรงเสียบตรงเล็บได้อะไรประมาณนี้ครับอ่ะมาพูดถึงเซตที่สองนะครับเซตนี้มันจะคนละเรื่องคนละซีรีส์กันเลยนะครับอันนี้มันจะเป็นซีรีส์งานกล่องสุ่มนะครับมาเป็นแบบยกบล็อกกล่องใหญ่เลยในหนึ่งกล่องใหญ่เนี่ยมันจะมีเก้ากล่องสุ่มเล็กอยู่ในนี้นะครับซึ่งมันจะมีทั้งหมดเก้าแบบนะครับแล้วก็มี Secret อีกสองแบบโดย Secret เนี่ยมันจะเป็น Sagittarius เวอร์ชั่นที่แถมพวกธนูกับกับคันธนูอะไรประมาณนี้มั้งถ้าสุ่มเวอร์ชั่นปกติเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้พวกธนูนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น Secret นะครับก็คือชูร่าอันนั้นก็เหมือนกันนะครับเหมือนจะแถมอาวุธอะไรเพิ่มมานั่นแหละครับแต่ขอให้สังเกตดีๆนะครับว่าการดีไซน์ character figure ของโดยเฉพาะกล่องสุ่มเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบมีความแบบ deformation แปลกๆอ่ะเหมือนเหมือนจะกึ่งกึ่ง เอส ดี แต่เหมือนจะสมส่วนมันก้ำก้ำกึ่งกึ่งอ่ะมันแบบไม่สุดสักทางนะผมว่ามันยังไงก็ไม่รู้นะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ตัวนี้มันไม่ได้แบบมาเป็นตัวตัวแบบ final เลยนะครับมันจะแยกเป็นส่วนส่วนส่วนแต่ว่ามันจะไม่ได้มาแบบเป็นแผงประกอบแบบเวอร์ชั่นที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับเวอร์ชันแรกนั่นแหละ อันนี้มันจะมาเป็นแบบชิ้นส่วนแบบแขนขาหัวอะไรเนี่ยมาแค่เสียบเสียบเสียบประกอบแค่นั้นนะครับง่ายๆโดยสนนราคาตัวนี้นะครับมันจะเป็นราคายกบล็อกมันจะอยู่ที่ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ อ่ามันจะเฉลี่ยตัวละเท่าไหร่อ่ะตกตัวประมาณร้อยกว่าบาทใช่ไหมร้อยปลายๆอะไรประมาณนี้ผมว่ามันก็เออโอเคนะกับสัดส่วนอะไรประมาณนี้อ่ะจากการยกบล็อกเก้าตัวเนี่ยมันก็เราจะได้อะไรบ้างหลักๆเลยผมว่ามันน่าจะได้ครบที่ไม่ได้ secret นะครับมันก็จะมี Sagittarius มี Capricorn Shura มีเจ้าเซย่านะครับมีอิคิก็มีชุนครับพี่ฮะ แล้วก็มีไอโอรอสที่มากับคุณหนูอาเทนานะครับ baby baby ทารกแรกเกิดเนี่ยจาบุนะครับยูนิคอร์นจาบุแล้วก็มีมารีนแล้วก็นี่คู่ปรับของเจ้าเซย่านะครับคาชิออสเวอร์ชั่นที่หูไม่ดับนะครับหูยังครบอยู่เลย <laughs> เท่าที่ดูรีวิวของทางฝั่งจีนนะครับผมก็เห็นว่ามันมันน่าจะเอามาเล่นแบบโพสท่าเล่นได้สนุกสนุกอยู่นะครับถึงสัดส่วนมันจะดูแปลกๆก็เถอะแต่ว่ามันอาจจะเออมันก็อาจจะได้อีก feel หนึ่งก็ได้นะการลงสีอะไรหน้าตาผมว่ามันก็ประมาณหนึ่งก็ผมว่าสมราคากับราคาประมาณนี้ถ้าราคาแค่นี้ผมว่าก็จัดมารีวิวดีกว่าเนาะใครสนใจใครตามหาใครอยากได้นะครับก็ผมปักไว้ในตะกร้านะครับในมุมล่างซ้ายของคลิปนะครับจะมีตะกร้าจิ้มได้เลยครับหรือว่าทางใต้คลิปใน description แล้วก็แปะลิงก์ไว้เหมือนเดิมครับตัวนี้นะครับเห็นว่าสินค้าจริงจะมาประมาณเดือนธันวาคมครับเดือนหน้านี่เองหลายๆคนก็คงจะรอแล้วคงจะพรีกันไปแล้วใช่ไหมล่ะรอดูกันได้เลยอ่าแล้วก่อนจะปิดคลิปทิ้งท้ายนะครับผมขออัปเดตข่าวอีกนิดนึงนะครับ อของทางลุงบานนะครับจะเป็น Clothmyth ที่เป็นเจ้าแมคคันยูนะจาก Knight of the Zodiac ที่เป็น Live Action นะครับซึ่งตัวนี้ผมจำได้เลยครับราคาเปิดมาตอนแรกนี่ ห้าพัน กว่าบาท โอ้โหตอนที่ผมไปโอซาก้าไปแบบไปยืนอยู่หน้าร้านกะว่าจะสอยเหมือนกันนะโอ้ ห้าพัน สอยไม่ลงจริงๆ อ่าแล้วก็พอกลับมาสักพักนะครับมันก็เริ่มแบบราคาเริ่มจะ drop ๆลงมานะครับผมก็จะเห็นอยู่ประมาณ สองพัน ต้นๆน่ะก็มีนะครับซึ่งตอนนี้ผมไปอัปเดตไปเจอมานะครับทางแอปส้มเนี่ย โอ้โห ราคาต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเนี่ยผมว่ามันมันคงขายไม่ออกจริงๆเนี่ย คนก็คงจะยี้คงจะเกลียดน่าดูอ่า ใครที่อยากได้หรือว่าแบบอยากจะจัดมาคันไม้คันมือราคาขนาดนี้ก็ลองไปจัดกันเลยนะครับราคาแค่นี้เองซึ่งทางหลายๆร้านเนี่ยก็ผมเห็นแบบราคาจะอยู่เฉลี่ยราวๆนี้ทั้งนั้นเลยนะครับมีทั้งพวกส่งมาจากญี่ปุ่นก็มีหรือว่าทางฝั่งไทยก็มีนะครับก็ลองไปส่องกันดูนะครับผมว่าตัวนี้อนาคตแรแน่นอนเพราะว่า ไม่มีใครอยากได้ <laughs> ไม่มีใครซื้ออะไรประมาณนี้ก็เลยหายากประมาณนั้นมั้ง <laughs> อ่ะยังไม่หมดครับยังมีอีกอันนึงไปเจอมาก็คือ กาชาปองที่เป็นกล่องโกคอร์สนะครับที่เป็น object ต่างๆเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วในคลิปแรกนะครับมันจะเป็นทั้งหมดสี่ราศีนะครับมันจะออกมาสี่ สามสิบสองมันจะออกมาสามล็อตใช่ไหมล็อตแรกเลยเรารีวิวไปแล้วมีมูมีทอรัสอันเดบารันมีเจมินี่แล้วก็มีปูนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาได้ออก volume สองมาแล้วก็จะไล่เรียงตามราศีตามปราสาทไปเลยครับก็คือต่อมาก็จะเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นไอเรียเป็นเวอร์โกชากะไลบาโดโกสกอร์ปิโอมิโลเป็นไงตอนนี้รีบไปสอยกันเลยนะครับ คุณภาพกาชาปองงานนี้ผมว่าโอเคน่าสะสมสวยเลยมันจะเป็นกล่องเก็บโกคอร์สใช่ไหมเปิดฝา มีฝาเปิดปิดได้ด้วยอ๋อเจ๋งนะซึ่งพอเราได้เซตนี้ volume สองนะครับก็จะเหลืออีกแค่เซตหน้าเซตเดียวก็จะครบสิบสองราศีแล้ว เอามาตั้งโชว์นี่ฟินไม่ไหวเลยนะ อ่ะไปจัดเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาผมชี้เป้าแล้วก็ปักตะกร้าไว้หมดเรียบร้อยนะครับไปกดกันได้และท้ายคลิปนะครับผมขอฟังความคิดเห็นเพื่อนๆชาวเซนต์กันหน่อยนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกับของเล่นลาย Blokees ตัวนี้นะครับ ว่ามันรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าที่แบบหน้าตามันแปลกๆอะมันยังไงก็ไม่รู้อะหรือว่าแบบเฮ้ยก็โอก็สวยดีอ่ะมาพูดคุยมาแชร์ความคิดเห็นกันได้ครับแล้วผมจะไปเมาส์กันด้วยเอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ